สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกใครกำลังหาอีโก้คาร์ไว้ใช้ขับในเมืองประหยัดน้ำมันหรือผู้ปกครองที่มีลูกขึ้นมหาลัยเนี่ยอยากหารถให้เขาใช้สักคันใช่ไหมก็จอดง่ายๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญประหยัดค่าน้ำมันผมขอแนะนำคันนี้เลยดีกว่ารถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Honda Brio Amaze หนึ่งจุดสอง เอส คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า เลขไมล์เพียง แปดหมื่น และราคาเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับรอบๆรถคันนี้ว่าสภาพเป็นอย่างไรแต่ผมบอกเลยเดิมทั้งคันนะครับผมมามาดูฟังก์ชันของเขาและประหยัดน้ำมันแค่ไหนตามมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม
มามาเริ่มที่หน้าตัวรถนะครับผมกระจังหน้าแบบโครเมียมพร้อมโลโก้ Honda สีแดง นะสวยดีนะโอเคไฟหน้าคันนี้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector สังเกตโคมเขานะครับขนาดใหญ่มากนะมองเห็นชัดเจนแน่นอนนะครับผมสภาพสีโดยรวมผมก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับผมก็มีร่องรอยสะเก็ดหินอะไรบ้างเนาะเพราะว่าเวลาที่รถเราวิ่งอ่ะมันจะมีหินมีแมลงเนาะแต่ตรงนี้ถ้าลูกค้าซีเรียสนะครับผมเดี๋ยวผมเก็บงานให้แต่นี่คือสภาพรถเดิมๆที่เข้ามาเลยผมอยากให้ลูกค้าเห็นก่อนว่ารถเดิมๆมันมาเป็นอย่างนี้นะครับตามมาต่อมาดูกันที่ล้อครับ คันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมมีการนำไปเปลี่ยนล้อมาให้แล้วแม็กก็สวยดีนะครับผมเป็นล้อขอบ สิบห้า ซีรีส์ยังเป็น หนึ่งเก้าห้าห้าศูนย์ อาร์ หนึ่งห้า นะสภาพดอกยางเรียนตามตรงอย่างนี้นะครับผมเอาไปไปเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะยางขอบ สิบห้า เนี่ยราคา สี่เส้นไม่กี่พันนะครับผมไม่แพงเลยนะครับตามมาต่อเลยคันนี้ไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่เหนือซุ้มล้อนะด้านข้างกระจกมองข้างคันนี้นะครับผมดูเลยบานใหญ่เหมือนกันนะถึงจะเป็นอีโคคาร์ขนาดเล็กแต่กระจกมองข้างใหญ่มองเห็นชัดเจนนะครับแล้วคันนี้มีคิ้วกันศาสตร์ให้มาแล้วนะครับผม ตามมาดูกันต่อนะดูสภาพสีอยากให้ดูหลังคานี่ดูหลังคา เป็นไง หลังคาเดิมๆสวยๆนะครับผมสังเกตเลยเนี่ยคือเดิมๆนะขอให้ดูเลยนะ เออ เนาะหลังคาไม่เคยคว่ำมาแน่นอนนะครับผมตามมาต่อนี่อยากให้ดูพวกตามกระจกต่างๆเนี่ยจะเห็นนะเห็นปะ โลโก้ Honda นะก็คือกระจกเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนมานั่นแหละเนาะโอเคมาดูท้ายรถถึงแม้จะเป็นอีโก้คาร์แต่มีสปอยเลอร์เล็กๆด้านหลังให้ด้วยนะครับก็ดีนะดูสวยงามดีนะครับผมแล้วก็นี่นะครับ Brio Amaze ไฟท้ายขนาดถือว่าใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ด้านล่างดูมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาด้วยปลายท่อทำมาให้แล้วนะครับก็สวยงามดีเนาะแต่ท่อก็ไม่ได้ไปทำอะไรมากหรอกครับแค่ปลายนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับผม ฝาท้ายก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับผมอ่ามาดู ต้องบอกว่ารถมันเล็กเนาะแต่พื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยดูนะก็ถือว่าสูงอยู่นะแล้วก็กว้างพอสมควรกระเป๋าเดินทางยังเก็บได้นะครับผมอุปกรณ์อะไรเนี่ยเก็บมาท้ายรถได้เลยนะแล้วก็เปิดท้ายขึ้นมาข้างล่างนะครับดูเลย มียางอะไหล่ให้มานะครับผมแล้วก็อุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบดูดูความใสนี่คือรถเดิมๆเข้ามาสวยไหมผมบอกแล้วว่ารถคันนี้เดิมนะ เดิมสวยๆเลยไหนๆเปิดแล้วดูกันให้รู้เรื่องไปเลยอ่ะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูโครงสร้างแล้วกันเดี๋ยวผมบอกไอ้เดิมโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันภายในตัวรถนะว่าเจ้าคันนี้ สวยงามแค่ไหนและมีอะไรบ้างตามผมเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเบาแอร์ก่อนนะครับ โอเคมาดูสภาพเลยฟังก์ชันมีไม่เยอะแต่การใช้งานครบครันแน่นอนดู นี่นะครับลูบไปเรื่อยๆนะสภาพสวยๆนะครับผมเนี่ยมีแอร์แบ็กมาให้มีเก๊ะมาให้ขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับผมวิทยุมีมาให้นะเชื่อมต่อ ยู เอส บี เชื่อมต่อออกได้นะครับผมเนี่ยมีรูเสียบออกนะครับผม แอร์ปรับระดับได้เมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว แอร์เย็นน่ะแอร์เย็นนะแต่ว่าข้อเสียของ Honda ผมก็ขอตินิดนึงแล้วกันผมรู้สึกว่าเขาให้ช่องแอร์มาแบบขนาดเล็กไปนิดนึงเนาะเนี่ยแต่ว่าการใช้งานก็ต้องบอกว่าถ้าได้ช่องแอร์ที่ใหญ่กว่านี้จะดีมากเลยนะครับอ่ะถัดลงมานะปิดไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามาในรถได้นะครับมีที่เสียบชาร์จไฟข้างล่างมาให้ ยู เอส บี ตรงนี้ก็มีนะให้นะเสียบชาร์จไฟได้นะครับมีที่วางแก้วเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เนาะมีเกียร์ low ให้ด้วยนะครับผมเบรกมืออยู่ตรงนี้พวงมาลัยดูสภาพพวงมาลัยนะครับ อ่าไม่โทรมเลยนะสภาพสมบูรณ์ดีนะครับผมกระจกมองข้างสองฝั่งนะครับผมเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะแล้วก็กระจกสี่บานเนี่ยเป็นไฟฟ้าหมดเลยออโต้ฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งคนขับนะครับผม ความปลอดภัยก็ให้มานะแอร์แบ็กแบบจุดระเบิดสองลูกคู่หน้ามีมาให้ไม่ต้องกลัวนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมลองไปนั่งเบาะหลังไหมต้องลองไหมเนี่ย Brio มาลองก็ลองเดี๋ยวผมไปนั่งเบาะหลังให้ดูว่าผมจะนั่งได้หรือไม่นะครับผมตามผมไปเลยครับ โอเคครับผมยอมมานั่งข้างหลังให้แล้วนะ เราจะยอมทำอะไรก็ตามที่ลูกค้าจะขำก็ขำนะครับแต่อย่างหนึ่งที่เราจะไม่ทำคือโกหก อ่ะดูได้เลยพอดีเป๊ะ <laughs> แต่ถามว่าเข้ามานั่งพื้นที่ด้านกว้างอ่ะมันได้แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เฮดรูมถ้าผมจะนั่งข้างหลังผมอาจจะต้องนั่งอย่างนี้ ถ้าอยู่อย่างเงี้ยเหมือนนอนอ่ะผมจะนั่งได้ถูกไหมครับพูดกันตามตรงนะแต่ถ้ารถสไตล์นี้เนาะก็เน้นการใช้งานคนเดียวไม่ก็ใช้งานสองคนเนาะข้างหลังไม่ค่อยได้นั่งอยู่แล้วนะครับผมอ่ะเมื่อกี้ลืมบอกไปดูสภาพเบาะ เบาะคันนี้เป็นเบาะผ้านะดูสภาพเนี่ยครับ สวยงามสมบูรณ์ดีเนี่ยมีรอยยับตรงนี้นิดเดียวเท่านั้นนะก็เกิดจากการขึ้นลงเนาะแต่สภาพสมบูรณ์ดีไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำไม่มีการฉีกขาดนะครับผมคันนี้บอกเลยคุ้มแน่นอนข้างหลังก็เช่นกันสภาพเบาะข้างหลังก็สวยงามดีแล้วก็ด้านหลัง รถเล็กนะ แต่ลำโพงก็มีมาให้เนาะจะอยู่ทางด้านหลังนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพห้องเครื่องคันนี้ดีกว่าแล้วก็ไปดูโครงสร้างกันว่าเดิมเหมือนที่ผมบอกจริงหรือไม่นะครับผมตามผมมาเลยครับ มาครับมาดูกันก่อนที่จะมาดูสภาพรถคันนี้ผมแนะนำอย่างนี้ใครไม่มีความรู้เรื่องรถยนต์นะแชร์คลิปนี้ไปเลยลูกๆแชร์ให้พ่อแม่ดูหรือพ่อแม่นะครับส่งให้เพื่อนๆหรือคนที่คุณรู้จักที่มีความรู้เรื่องรถยนต์นะครับให้เขาช่วยดูให้เขาช่วย confirm ว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เป็นความจริงหรือไม่นะผมยินดีให้ตรวจสอบหรือวันดูรถพาช่างมาด้วยก็ได้เรายินดีให้ดูนะครับผมอ่านมาดูกันคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซีให้กำลังสูงถึง เก้าสิบ แรงม้าเป็นไงไม่ธรรมดาดูตามข้อต่อต่างๆไม่มีการรั่วซึมของน้ำมันไม่มีคราบเขม่าใดๆไม่มีการเยิ้มเลยเห็นไหมห้องเครื่องแห้งๆสมบูรณ์มากๆนะครับผมอ่ะมาดูความเดิมดีกว่าผมบอกแล้วว่าเดิมผมจะโชว์ให้ดูว่าเดิม น็อตฝากระโปรงไม่เคยถูกแกะนะ จริงๆแล้วนี่สติกเกอร์บาร์โค้ดอันเลือนลาง แต่มันเดิมเนาะโอเคดูสติกเกอร์นะครับมอก เลเบลตรงนี้รูกลมๆนะที่ฝากระโปรงสติกเกอร์น้ำยาแอร์เนาะ อยู่ครบครบฉนวนกันความร้อนก็ครบนะอ่ะมาดูแผงข้างบริเวณรางน้ำเห็นไหม ไม่เคยแกะไฟหน้าไม่เคยแกะแต่ตรงเนี้ยไอ้ที่เห็นเป็นรอยเหลืองๆเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็คือเวลาน้ำมันลงอ่ะมันจะไหลผ่านทางนี้เนาะเรื่องปกติอ่ะดูคันหน้าไม่เคยแกะเลยข้อต่อโครงสร้างนะครับดูเม็ดอาร์คคมๆนะ เนี่ยเดิมๆน็อตสวยๆ สวยจริงๆคันนี้โครงสร้างเดิมมากๆตามมาดูกันต่อครับ อยากให้ดูว่าสีเดิมเขาเป็นอย่างเงี้ย มาดูนี่ข้างบน <laughs> อยากให้ดูว่าสีเดิมๆเขาเป็นไงสังเกตป่ะ เห็นป่ะ ไม่เคยทำสีมานะเพราะถ้าเคยทำสีมันจะต้องมีแบบร่องรอยให้เห็นใช่ไหมคันนี้ไม่เคยเดิมจริง อ่ะมาดูนี่เลย เม็ดอาร์คคมคมกลมกลมชัดๆนะครับผมผมบอกแล้วคันนี้โครงสร้างเดิมและสวยมากอ่ะตามมาดูต่อนี่ น็อตข้างหลังไม่เคยแกะข้างบนข้างล่างไม่เคยแกะนี่ดูนี่ แต้มสี คิว ซี โรงงานอยู่ครบนะมาตามมาดูกันต่อ อ่ะเข้ามาเลย นี่นะครับ โอเคตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาเม็ดอาร์คคมคมกลมกลมชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะ บอกแล้วสวยเป็นสวย อ่ะในส่วนของฝาท้ายเริ่มที่นี่ก่อน ฝาท้ายไม่เคยถูกแกะออกมานะครับนี่นะทั้งซ้ายและขวาเลย นะครับผมอ่ะแล้วก็ดูนี่ ซิลิโคนตรงนี้นะรูเม็ดอาร์คกลมๆนะซิลิโคนตรงนี้สังเกตไม่ยากนะครับผม อ่ะดู มันจะต้องไม่นุ่มจนเกินไปแล้วไม่แข็งจนเกินไปจิกและต้องมีรอย นะครับเมื่อกี้ผมให้ดูในนู้นไปแล้วนะดูตรงนี้กันบ้าง นี่ ความเดิมนะครับเดิมทั้งคันนะครับผมโอเค มาดูรางน้ำต่อครับ เนี่ยเห็นไหม คมๆชัดๆอย่างนี้เนาะ เนี่ยแหละสวยซื้อแล้วกับวิสารออโต้คาร์นะรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมรับประกันซื้อคืนเต็มราคานะนี่เข้ามาใหม่ผมก็กล้าเอามารีวิวให้ดูอย่างนี้แล้วเพราะผมมั่นใจนะครับผมว่าคนคัดรถของเรานะคัดแต่รถที่มีคุณภาพจริงๆนะครับผมดูขึ้นไปเลย เม็ดอาร์ตชัดๆคมๆกลมๆชัดๆอย่างนี้นี่คือโครงสร้างเดิมๆนะ โอเคนะครับผม อย่างที่บอกหลายๆคลิปเลยคันไหนแกะผมบอกว่าแกะนะครับผมเราไม่ปกปิดไว้ไม่รู้ปกปิดทำไมนะลูกค้ามาดูรถลูกค้าก็ต้องเห็นอยู่ดีเสียความรู้สึกกันเปล่าๆนะครับ อ่ามาดูประตูบานสุดท้ายนี่แหละครับโครงสร้างเดิมๆนะครับผม ดูกันไปเลยดูกันให้ชัดนะ อ่าดูน็อตประตูหลังกันต่อนะครับ ยังไงข้างบนไม่แกะข้างล่างไม่แกะนะครับ สวยสวยโอเคเหลือขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวผมพาไปลองขับแล้วมาดูอัตราการบริโภคน้ำมันคันนี้ดีกว่าว่าประหยัดจริงไหมตามผมมาเลยครับ มาครับเดี๋ยวไปทดลองขับกันนะเอาเลขไมล์เป๊ะๆคันนี้ก่อนเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม โอเคไปทดลองขับกันเดี๋ยวผมดูอัตราการบริโภคน้ำมันด้วยนะ ไป ก็ขับง่ายนะครับคันนี้นะครับ แต่ถามว่าอืดไหมผมว่ามันไม่อืดนะ ถึงจะแม้จะแบบเก้าสิบแรงม้าแต่ว่าขนาดรถมันไม่ได้แบบใหญ่มากมายอะไรต้องแบกอะไรมากมายนะครับก็โอเคอยู่ลองขึ้นเนินนะครับผม นี่นะ ไม่มีเสียงเลยนะครับผมช่วงล่างคันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับอืม แล้วก็สังเกตอาการเสียงรถนะครับว่ามีเสียงกระตุกไหมอะไรเงี้ยวืดไหมนะครับผมก็ไม่มีนะคันนี้ก็คืออยู่ในสภาพที่ดีมากส่วนอัตราบริโภคน้ำมันนะค่าเฉลี่ยในหน้าจอตอนนี้ของผมอะอยู่ สิบแปดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดมากๆแล้วกันนะครับผม โอเคดีเลย เออผมก็นั่งขับได้นะผมตัวใหญ่อยู่นะดูเฮดรูมดิเหลือแบบเต็มฝ่ามือกำปั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวผมลงไปสรุปโปรโมชั่นดีๆให้คุณลูกค้าฟังดีกว่าตามผมมาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเชื่อผมยังครับเดิมทั้งคันสภาพสวยๆประหยัดน้ำมันนะครับผมแล้วก็ลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะครับผมซื้อรถกับเรามีประกันให้แน่นอนผมรับประกันให้หกเดือนหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศนะครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็นะครับผมโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับผมขับฟรีเก้าสิบวันดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานหนึ่งปีหรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับผม สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญาคันนี้ก็ ดูจากราคาแล้วก็ผ่อนสบายๆนะไม่กี่พันบาทเท่านั้นนะและลูกค้านะที่อยากได้รถคันนี้แต่กลัวว่าเฮ้ยออกรถได้หรือเปล่าฉันจะออกได้ไหมฉันทำอาชีพนี้ออกได้ไหมนะครับผมบอกเลยโทรมาปรึกษาเราเรายินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม